ผัวเมียฝรั่งคู่หนึ่งนะคะ เมียเป็นคนไทย ผัวเป็นคนต่างประเทศนะคะ เป็นฝรั่ง แล้วก็คือเขาเกษียณก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยเนาะ หลังจากนั้นสองผัวเมียนี้ก็เลยขายทรัพย์สมบัติขายทุกอย่างนะคะ ขายบ้านขายทรัพย์สิน แล้วก็ได้เงินเป็นเงินไทยประมาณ 10 ล้านนะคะไทย หลังจากนั้นทั้งของก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ไปสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านพ่อแม่นะคะ ในหมู่บ้านเดียวกัน หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ผ่านไปอยู่ได้ 2 ปีนะคะ ตลอดระยะเวลา 2 ปี ญาติพี่น้องนะ เดี๋ยวพี่ป้าน้าอา เดี๋ยวลุง เดี๋ยวญาติ เดี๋ยวหลาน เดี๋ยวนู่น เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนั่น จะเข้ามายืมเงินตลอดเวลา คนนี้ก็เดือดร้อน คนนี้ก็เดือดร้อนนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันมา ถ้าไม่ให้ก็อ่ะ แม่ก็จะบอกว่าให้ช่วยไปเถอะนะคะ เขาลำบากนู่นนี่นั่น คิดถึงหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ จนเข้าปีที่ 3 สามีทนไม่ได้ สามีบอกว่าทำไมฉันจะต้องเอาเงินที่ฉันขายของทุกอย่างที่ฉันมีเอามาให้ญาติพี่น้องคุณ ยืมไปไม่เคยได้คืน บอกว่าจะคืนเดือนนั้นเดือนนี้จะผ่อนเท่านั้นเท่านี้ ไม่เคยได้สักสตางค์แดงเดียว ฉันขอกลับไปอยู่ที่ประเทศฉันดีกว่า หรือไม่ก็ไปอยู่ให้ไกลๆจากญาติพี่น้องคุณนะคะ หลังจากนั้นสองผัวเมียตอนแรกเมียก็ไม่ค่อยอยากนั่น เพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นญาติพี่น้องตัวเอง แต่ก็ไม่อยากเสียผัวไปนะคะ เพราะว่าผัวบอกว่าเขาจะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ หลังจากนั้นก็เลยประกาศขายบ้านหลังนี้นะคะ พอในช่วงที่ประกาศขายนะคะ ก็ปิดประตูล็อกบ้านไว้เลยนะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองชายทะเลนะคะ ตัดขาดญาติพี่น้องไม่แจ้งให้รู้เลยนะคะ ว่าไปอยู่ที่ไหนแบบไหนอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นชีวิตเขาสงบสุขมากขึ้นนะคะ เธอบอกว่าสามีเธอมีสุขภาพที่ดีขึ้น สุขภาพจิต สุขภาพกายที่ดีขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าหลายคนนะคะ สาวไทยที่ขายสมบัติขายกับผัวฝรั่งเนี่ย เราย้ายมาอยู่เมืองไทยนะคะ ด้วยเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยที่จะใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสุขสงบคือ 10 ล้านเขาอยู่ได้แบบสบายๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ให้ลูกหลานให้ญาติพี่น้องเมียยืมเหลือไม่ถึง 3 ล้านนะคะ ยังดีที่เขาได้เงินบำนาญอยู่นะคะ ก็เลยอยู่พอถูๆไถๆไปกันได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ป้าแก้วนำมาเล่าสู่กันฟังว่าเคสแบบนี้มีเยอะนะคะ การที่จะย้ายมาอยู่เมืองไทยมันน่ากลัวไหมมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่อยู่ให้ห่างๆญาติพี่น้อง แล้วการให้หยิบยืมเงินให้ความช่วยเหลือ คืออย่าให้ดีกว่านะให้เขาหาทางช่วยเหลือตัวเอง ตอนที่เรายังไม่ย้ายมาอยู่เมืองไทยทำไมเขาอยู่กันได้ทำไมเขายังไม่ตุยนะคะ ดังนั้นแล้วก็ ก็ต้องระวังต้องดูแลทรัพย์สินของตัวเองนะจะให้ใครมา บอกเราสอนเรามันไม่ได้นะคะ ในแต่ละเคสในแต่ละความน่ารำคาญมันแตกต่างกันออกไป นะคะ ในคอมเมนต์นี้บอกว่าเธออยู่นะคะต่างประเทศมา 40 ปีนะคะแต่งงานกับสามีแล้วก็มีลูกด้วยกัน ลูกก็โตๆแยกย้ายไปหมดแล้ว ลูกเก่าที่มีกับสามีคนไทยเขาก็โตๆมีครอบครัวเขาก็ไม่ได้มายุ่งวุ่นวายกับเธอนะคะ หลังจากที่สามีจากไปนะคะ เธอก็ไม่คิดที่จะแต่งงานใหม่ และก็ไม่คิดที่จะย้ายมาอยู่เมืองไทยนะคะคอมเมนต์นี้บอกไม่คิดที่จะย้ายมาอยู่เมืองไทย นะคะ ขออยู่เมืองนอกดีกว่า เพราะว่า อยู่มา ค่อนชีวิตแล้วนะคะ ก็คงจะชินกับการที่จะอยู่ต่างประเทศมากกว่ามาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนะคะ หลายๆคนนะคะที่ <coughs> เป็นแบบเนี้ยนะคะ นะ ฝรั่ง ชอบเมืองไทยรักเมืองไทยเพราะว่าสวย แต่เขาจะมาเสียความรู้สึกกับญาติพี่น้องเมียเนี่ยเยอะนะคะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นอย่าพาผัวไปอยู่ใกล้ญาติพี่น้องนะคะ นานๆเจอกันทีดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องการ เงินหรืออะไรแบบเนี้ยอย่าหยิบยืมกันดีกว่า การยืมเงิน แล้วเชื่อเถอะว่าเขาไม่คืนเรา เพราะว่าเขาบอกว่าเขาคิดว่าเราเป็นเมียฝรั่งไงคะการที่ ยืมเงินเมียฝรั่งกูไม่คืนหรอกยืมคือขอนะคะ ดังนั้นแล้ว ไม่ให้ยืมดีกว่า ขนาดคนอยู่ต่างประเทศนะคะ ญาติพี่น้องก็ยังอุตส่าห์ติดต่อมาหาทางดิ้นรนกระเสือกกระสนมาเพื่อที่จะมายืมเงินเลยนะคะ เพื่อที่จะติดต่อแล้วก็ยืมเงิน ถ้าให้ยืมไปเชื่อเถอะเงินศูนย์นะคะ อย่าไปคิดหวังว่าจะได้คืนเลย